ไม่มีใครเอาเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยง
หาแหมาก่อนไป หาแหมาก่อน
ผ้าใหญ่ๆครับ ผ้าเล็กไปไง
เอามาไงเอง
ไม่ใช่
เลยมาแบบเลยมาจะมี
ข้างบ้านที่แบบมี
ประจำศีลอ่ะ แขก
พอแง้มมาแง้มด้วย เฮ้ยโอเค เฮ้ยคุมมันไว้ก่อน
จับจับ
คุมไว้ก่อนอุ้ย จับยัง
เดี๋ยวหัวอยู่ไหนหางอยู่ไหนหางกัน
มัดมัดมัด
มันเหมือนผูกเชือกปอไว้อะ
มันผูกไว้ครับมันหลุดมาจากไหนไม่รู้มีเทปบอก
โอ้ยมันโดนเชือกมัด
ตัวจับมาแล้วนี่
แสดงว่าเลี้ยงมาเนี่ย จะเอาหน้ายาวมาเลี้ยงอ่ะ มีเชือกมัดเลยเขาบอกว่าหน้าแถวแถวบ้านนายกสมหมายอ่ะ
ใครรับไปปล่อย
มีฟาร์มอยู่อ่ะ
มีมีดไหมอ่ะขอมีดหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่า
เอาไปเอามีดไหมลูกไป
ใช่
แขก
มันเฉาเนี่ย โดนนี่มีเยอะแล้วไง
คิวระวัง
เข้าไปอีก
ไม่ได้ไม่ได้เชือกลื่น
ไอ้เนี่ย
เชือกลื่นเชือกลื่นเชือกลื่น
พาเตฟป่ะพาเตฟดีกว่าพาเตฟ
ทำหวยก่อน
เอาไปทำหวย อยู่ตามมันนี่ เหี้ยสุดยอดเลย
มันเคน้ำเค็มมันเค
เขาไฟมาเว้ยน่ะ ไอ้เหี้ยขนาดไฟมามันยังวิ่งมาได้
แต่ตัวแต่ฟันมันยาว
ข้างบ้าน แถวไอ้ก่อนถึงสนามบินอ่ะ
ซอยซอยป่ามัดอ่ะใครเอาไปอ่ะ
เนี่ย
สอบถามดูดิว่ามีไหนที่เอาไปได้ไหม เพราะเดี๋ยวเราเอาไปอ่ะมันเอาไปได้ถ้าตรงนั้นอ่ะ
เอาเอาเดียวเหรอ
หลัก
คือมันรับหรือเปล่า
เขามีที่ปล่อยที่ไหน
เฮ้ยผมไม่เอาไม่พออ่ะ
เหมือนโกรธใครมา
มึงมัดแน่นๆนะเว้ยวัน
แต่ว่าเลยแต่ว่าในเหยียบลูก
ขนาดเมื่อกี้เขามัดมาแม่งยังวิ่งมาได้
จะบอกว่ายังไงวะ
นี่
เนื้อนี่เหมือนเนื้อไก่เลย
หาไหมสวยปะ
หาล็อกเดี๋ยวใส่มอไซค์
น้อยแบบประมาณสักความยาวประมาณ
น้ำเค็ม
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
ไอ้พอจะมีที่ที่เขารับปล่อยไหม ครับงั้นเดี๋ยว ยังไงดีไม่ได้ดำเนินการที่ไหนดีคือจะให้ไปไว้ที่สมาคมแล้วให้กรมประมงมารับ
เออ
ไม่รู้มันหลุดมา
เอาเนื้อแข็งมา
มันมีเหมือนเชือกลองเอาเนื้อมึงให้มันกินก่อนนี้
นะครับ คือพี่เห็นจระเข้มายังไงครับ
อ๋อมันมาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงไม่ตรงหน้าบ้านเนี่ย
แล้วมันทำอะไรพี่ คือเห็นอะไรผิดสังเกตบ้างครับ
ไม่มีครับไม่เห็นมันมันอยู่หน้าบ้านพอดี ก็เลยเรียกอาสามาครับผม
คือออกไปทำธุระข้างนอกมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วถึงมาเจอ
ใช่ครับ
ไหวครับอย่าอย่าไปล้อเล่นกับมัน แรงเยอะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าพี่ก่อนเลย
สิบเจ็ดเซน
ครับผม
แปดสิบแปดสิบเก้าว่า
ไม่เอามาถึงนี้เลย นี่
แปดสิบแปด
เจ็ดเก้าสิบเก้าแปด
เออเก้าสิบแปดเก้าสิบแปดเซน
เก้าสิบแปดเซน
กระโดดออก ได้นะ ได้ยังไม่มีคนมาเอาแล้ว